สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องฮักเลยก๋อ channel ครับ ครับวันนี้ผม มาเลาะป่าอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้บ่ได้ไป หาล่าสัตว์ใหญ่ครับ ผมว่าจะ มา หาแย่ไข่มดแดงครับ บ่รู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะพี่น้อง หาเลาะป่าเล่นครับ ยามค่ำๆแดด อ่อนยามแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่า จะพอหางมดแดงจักหางบ่ครับ เดี๋ยวติดตาม ไปเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง ครับบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง มาเป็นตามีนะเนาะพี่น้องคือบ่เห็นมี หาแนวไป กินไปยากก่อนพี่น้องเอ้ย ไปใส่กับกระแตกับบ่ได้ครับ บ่มากินครับพี่น้อง นี่บ่ โอ้นี่ครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะจะมีหรือบ่มีเนาะ มีไข่หรือบ่มีครับเดี๋ยว นี่ครับ อยู่ด้านบน สองหางครับ นี่หางหนึ่ง อยู่ใต้ลงมานี่หางหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะหาไม้มาแง่ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลองแง่มันก่อนครับ โอ้ยผู้หลักผู้เหล่เด้อเนาะพี่น้อง เพราะว่า มาคนเดียวครับไม่มีคนพายให้ครับ มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่หลายครับพี่น้อง ยากเนาะพี่น้อง อาหารชั้นสูง เดี๋ยวผมขออนุญาตแง แป๊บนึงครับ เบิ่งกันครับพี่น้องผลงาน โอ้โหได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้แงกัดครับ เดี๋ยวผมแงลอง แงมึงอีกจักหางก่อนครับ นี่หางหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่ามันหางโมใหญ่ครับหางน้อยๆครับ นี่ครับ บ่รู้ว่าจะมีไข่หรือบ่มีเนาะพี่น้อง สงสัยมันจะ หาแต่เห็ดหางไม้ครับ หามึงเรื่อยๆครับ มีบ่พี่น้องเลย แต่ว่าหางหนึ่งได้ได้พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง อุ้ยหุ่นพี่น้องเลยหางบอกไง เห็นบ่เนาะพี่น้องนะ อยู่ถึงๆสูงๆครับ สั่นเลยเด้อครับพี่น้องขออภัยเด้อครับ เพราะว่ามันแงนกองขึ้นไปมันมือสั่นครับ เดสุดแค้นเลยครับนะ เดี๋ยวผมจะลองแง่มึงเนาะพี่น้อง อันนี้มันอยู่สูงครับพี่น้อง มัน ไม่เศร้าบ่หึงครับ ไม่เศร้ามันสั้นครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแง่เนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีใครหรือบ่มีเนาะเดี๋ยว ผมจะ ขึ้นไปแง่ลองเบิ่งกันครับ อู้ความสนอพี่น้อง อย่างน้อมขาอย่างนี้มันนะ อู้ ตาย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  หนักตึงเลยพี่น้องเลย โอ้ ได้บ่เนาะ ความสนอ อู้ อุ้ยเก็บความพี่น้องเลย นี่พี่น้องโอ้ยกว่ากว่าจะถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ครับ ถึงมดกัดถึงโอ้ ดูสูงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในห้องปุ้ยครับเดี๋ยวไปเรียกเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง โอ้ไหวแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใส่ห้องปุ้ยนะครับ อันนี้ก็แมนครับพี่น้องนะ ไม่รู้ว่ามันมีใครหรือบ่มีเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่ต่ำๆครับ นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมโอ้ย ทึกหลุมแล้วพี่น้องเลย โอ้โห เดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่า ตอนไปเรียกครับ ว่าจะได้ไล่หรือบ่ไล่เนาะพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็น ดอกไม้ป่าเนาะพี่น้อง งามเลยบ่พี่น้อง อันนี้ อันนี้จะเป็น ต้นคาขี้หมูครับต้นมะคาขี้หมูครับเนี่ยพี่น้องนี่จะเป็นรอกนะครับ เดี๋ยวติดตาม ไปเบิ่งว่า มันจะ มีใครตึงไล่บ่ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเทใส่คาดนะครับ มีใครไล่บ่ครับอู้ นี่มันก็ไล่อยู่ครับพี่น้อง ผมจะเรียก ใบไม้ออกกันครับ ยอดสุดยอด แล้วพี่น้องเนี่ย ไข่มดแดง นี่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับ ประมาณถาดหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่มันยังไล่อยู่ครับ เดี๋ยว ผมจะเรียกแม่มันออกกันครับ เพราะว่าตัวนี้แม่มันยัง มีลายอยู่ ผมต้อง ขัดแม่มันออกครับ นี่ครับ เดี๋ยว เห็ดเมนูยังก็ยังว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้อง นี่ครับ แม่มันลายอยู่ครับเดี๋ยวเรียกแม่มันออกกันครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ ขัดโอแม่มันออกแล้วครับ ได้สำเร็จแล้วครับก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง อยู่กับต้นผักหวานพอดีครับพี่น้อง ของคู่กันเนาะไปแกง นี่ครับหลังแตกครับ อันนี้เป็นผักหวานปลาที่ผมเอามาปลูกไว้บ้านครับ อีกต้นหนึ่งอยู่พูนครับ หลังแตกยอดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ แกงใส่ไข่มดแดงครับ เดี๋ยว มาอยู่มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง หลังแตกยอดอ่อนเลยครับ ข้างล่างก็มีครับ กำลังแตกยอดครับ นี่ขึ้นเตาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ น้ำกำลังเดือดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาผักหวานมาใส่เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ผักหวานไปแล้วครับพี่น้อง น้ำ เดือดได้ทีแล้วครับ เหลือแต่ใส่เพียงปรุงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันผักหวานเปรี้ยวๆจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจังมากินมาย่างนำกันครับ ใส่แป้งนัวครับ จักหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาร้าต้มครับ ใส่ลงไป นัวๆครับพี่น้อง นี่นะครับ เมนูอาหาร ปลาครับของปลาครับ อาหารสั้นสูงพี่น้องเลย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะใส่ไข่มดแดงแล้วครับพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หมดเลยครับ ผักหวานก็น่าจะเปียแล้วครับพี่น้อง นี่บ้านเนี่ย โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย เลี้ยวแรงพอดีครับ หามาก็ได้พี่น้องอาหารสั้นสูงครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อันนี้หากินตามฤดูกาลครับ ใช้เวลาเป็นปีเนาะพี่น้องกว่าจะได้กิน ไข่มดแดงก็ได้ นะครับ สิมมันก่อน สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับมันนะ มากินมาย่างกันเด้อครับ สุกแล้วครับพี่น้องมันนะ สุกแล้วครับผมเดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย มากินมาย่างกันครับ ใส่ไข่เป้งๆครับ สุดยอดครับผม ใส่ผักหวานครับ
อ่ะเรียกหมาสิลูก
แซ่บบ่พี่น้อง
มาเรียกหมาเรียกหมา
เดี๋ยวกินข้าวแรงกันเด้อครับพี่น้อง
เรียกหมาเรียกหมา
มามามาบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้าวแรงนำกันครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง โอ้ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องห้าก็ได้ ผักผักหวานก็เก็บเอาดูส่วน หลังบ้านนี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปเก็บในป่าเนาะครับ ถ้าไปเก็บในป่าก็จะได้ไล่อยู่ผักหวานก็ได้ อันนี้มาปลูกเองครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามสั่นกระดิ่งให้ได้เด้อครับพี่น้อง อยากเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก๋อได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้ รับชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องก็ ผมก็ขออนุญาตกินข้าวนะครับ สวัสดีครับ